สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่คลิปภาษีจาก CPD Academy ค่ะ สำหรับซีซั่นนี้นะคะ เราจะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องภาษีเงินได้นิติบุคคลที่นักบัญชีต้องรู้เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็พิเศษสุดๆเลยค่ะ คลิปนี้นะคะ พี่หนอมแห่งแท็กบักหนอมนะคะ จะเป็นคนอธิบายความรู้เกี่ยวกับภาษีให้เราแบบครบถ้วนเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ พี่หนอมคะ ภาษีเงินได้นิติบุคคลเนี่ยมันคืออะไรคะพี่
นี่ครับถ้าเอาแบบง่ายๆเลยครับเราแยกเป็นอย่างนี้ครับภาษีเงินได้นะมันก็คือภาษีที่เกี่ยวข้องกับเงินได้หรือว่ารายได้ของธุรกิจนะครับซึ่งคำว่าเงินได้มันก็จะมีวิธีคำนวณแตกต่างกันไปแต่ทีนี้มันมีคำว่านิติบุคคลขึ้นมาเนี่ยเราจะนึกถึงคำว่าภาษีเงินได้เนี่ยเวลาเราพูดคำนี้เราจะนึกถึงอยู่สองแบบก็คือมันเป็นบุคคลหรือว่านิติบุคคลซึ่งแยกจากกันถ้าพูดง่ายสุดครับบุคคลก็คือสำหรับคนธรรมดาแล้วกันคนธรรมดาอย่างเราๆที่มีรายได้มีเงินได้ต้องเสียภาษีก็จะเรียกว่าภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาส่วนอีกมุมนึงก็คือฝั่งของนิติบุคคลนะครับถ้าเรียกกันง่ายๆก็บริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลครับก็จะเสียภาษีเงินได้นิติบุคคลดังนั้นคำว่าภาษีเงินได้นิติบุคคลครับก็แปลตรงตัวของมันเลยครับก็คือเป็นภาษีเงินได้ที่คนที่เป็นนิติบุคคลทั้งหลายเนี่ยมีหน้าที่เสียจริงๆแล้วคำว่านิติบุคคลที่ว่าต้องบอกแบบนี้ด้วยว่ามันไม่ได้มีแค่บริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลนะครับมันยังมี
ค่ะ
อื่นๆมากมายด้วยครับนุชเพียงแต่ว่า
ค่ะ
เราพูดให้ง่ายสุดหรือกระชับสุดในส่วนที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจในไทยเนี่ยก็มักจะเกี่ยวข้องกับบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนที่เป็นนิติบุคคลที่จดทะเบียนแล้วก็จัดตั้งในประเทศไทยครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
น่าสนใจมากเลย เพราะว่าหลายๆคนแบบเจ้าของธุรกิจรวมทั้งนักบัญชีมือใหม่ด้วยนะคะ มักแบบจะเข้าใจผิดว่า เอ้ย จริงๆฉันเสียภาษีแล้ว ทำไมจะต้องทำธุรกิจแล้วจะต้องมาเสียภาษีอีกนะคะ มันก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่า เออ จริงๆมันแยกออกจากกันนะ ทั้งในนามของบุคคลนะ
ใช่
แล้วก็ในนามของนิติบุคคล ไม่ว่าจะเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัด หรือว่าบริษัทจำกัด ก็ต้องเสียภาษีแยกออกไปต่างหาก ถูกไหมคะพี่
ใช่ครับถูกต้องเลยครับดังนั้นถ้าใครก็ตามนะครับที่จดเป็นบริษัทหรือว่าเป็นห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลแล้วแปลว่าอะไรแปลว่าคุณมีหน้าที่เสียภาษีเงินได้นิติบุคคลแล้วแน่ๆนะครับแต่ว่าเสียในนามบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลนั้นนะส่วนถ้าตัวของคุณเนี่ยตัวเรามีรายได้อยู่เราก็ยังมีหน้าที่เสียภาษีบุคคลธรรมดาอยู่เห็นไหมครับว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
มันขึ้นอยู่กับตัวรูปแบบที่เราจดทะเบียนละถ้าเป็นบริษัทห้างหุ้นส่วนจดทะเบียนเมื่อไหร่เป็นภาษีเงินได้นิติบุคคลส่วนตัวบุคคลนะไม่อาจจะไม่ต้องจดทะเบียนอะไรก็ตามแต่ถ้าเราเป็นบุคคลธรรมดาที่มีรายได้หรือมีเงินได้เราก็จะไปอยู่ที่ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาครับ
ค่ะ ถ้านักบัญชีคนไหนดูคลิปนี้แล้วนะคะ อยากเรียนรู้เพิ่มเติมเนี่ย ไปลงเรียน ซี พี ดี กับเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี พี ดี อะคาเดมี่ ดอท ซี โอ ลิงก์อยู่ข้างล่างนี้นะคะ แล้วก็เก็บชั่วโมง ซี พี ดี กับพี่หนอมได้ที่นี่เลยค่ะ